อ่านก็ไก่ อ่ะ เอามากินข้าวน้ำแม่นี่มา มา มาเร็ว สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้ามาจ้ามากินข้าวน้ำกัน กับข้าวเก่าละจ้ะ กะ ตาหน่อยผัด กะเพราอย่าง หมูกับเนื้อ
ข้าวแห้ง
ผัดกะเพราให้จ้ะจักกะเพราอย่าง เนื้อหมู
บ่แม่น
ฮะ
ลิง
อีหยังคันซั่นเขาบ่กิน
กะเพราลิง
เอาดีๆ
เนี่ยลิง <laughs> บ้านเฮากินลิงบ่
มาจ้ะพี่น้อง
กะเพราเนื้อ เนื้อเหลืออยู่ในตู้เย็นนั่นน่ะ เออ
ครับ
แค่ว่ากินก่อน อะไรรู้สี เอามาผัดให้แม่กินหน่อย
กินข้าวกินน้ำ เฝ้ารับเฝ้านอนเฝ้าตื่นเฮ็ดเวียก พาเนี่ยเนี่ยอาบน้ำ อ่านกอไก่ พ่ออยู่นี่
พ่อไปตบยุงหนูจะเข้าไปเหรอ
นี่เนี่ยอ้วนอัวแท้ๆเด้พี่น้องคันค่ำมา เข้าห้องอยากเข้าห้องโลด
หนูกินอีกเหรอกินอะไรมาจากบ้านย่า
มาแต่ค่ำมาอยากเข้าห้อง ก็ที่คือเด็กน้อยทั่วๆไปแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่า เขาเคยพาเขาบ้านเวลาใดเพิ่นก็เขียวเขา อืม กิน
หนูจะอยู่ในห้องนี้เหรอ
บ่อยู่เด้อ อยู่คนเดียวบ่ได้
กดอ่าพอปีดพอปีดยังก่อน หนู มันร้อนสิ เนี่ยมันแรงคือร้อนเนี่ยมันเศร้าคือหนาววะ
เปิดแอร์ให้ลูกเนี่ย
เปิดแล้ว เพลงใดฝีมือ
ร้อน
เพลงใดฝีมือ
อืม พอไปวัดได้อยู่
เมื่อหลังต้องกินอีก
ย่องบ่ได้ด้วยเนี่ย
นะ
บ่ย่องบ่ได้ด้วยเนี่ย ได้ยินบ่พี่น้องลมบ่
บ่ล่มตัว
หันมาพี่นะ
เจ้าบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่ก็หันพอให้มันถือข่อยเออส่ำนั้นล่ะ ลืม
มื้ออื่นส่งของ ให้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ทั้งพี่น้อง
พี่น้องทางเมืองนอกเพิ่นสั่งให้ ทางไทบ้านกินเนาะ
ทั้งทั้งเมืองนอกทั้งทั้งไทยนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่สั่งเข้ามาเรื่อยๆจ้ะ
ช่วยอุดหนุน
ขนาดเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นยังมีน้ำใจสั่งให้เฮานำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณขอบคุณเพิ่น
ผักกินบ่ได้ผักกรอบ ผักปลอมเอามาโซ่ซื่อๆ
ข้อยเป็นคนไปซื้อ
<laughs> บ่เห็นกินได้เทีย <laughs> นี่พี่น้องแล้ววะแต่หน่อยผักเยอะๆกินได้หรือเปล่าวะท่าน ผักกินได้ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้กิน
บ่ค่อยกินผักพี่น้อง
กินอยู่ถ้าแพ้ว่าแพ้ว่าสิมากินเอ่อ ห่อ ห่อพันยังก็
พันเมียง
พันเมียง
ถ้าแม่นผักชีน่ะแพงมากพี่น้อง
อันนี้ผักกาดผักกาด ผักกาดหอมหอมอย่างดี
มื้ออื่นก็วันพระอย่าลืมไปเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องแพ้ก็ สิซื้อดอกไม้มาขึ้นหิ้ง
เป็นหยังเจ้าหน่อยจังบ่ได้ไปออกกล้องที่พี่น้องเจ้าหน่อยโป้อยู่ บ่แม่นโป้ถอดเสียผ้าเด้ <coughs> เจ้าหน่อยบ่ได้ใส่เสียมันร้อนเฮ็ดกับข้าวให้แพรว่าเพิ่งแล้ว
เพิ่นสิเว้าความหนึ่งให้ฟังพี่น้อง เพิ่นอยากเอาใจเมีย เพิ่นอยากเฮ็ดกับข้าวให้เมียกิน เพิ่น เพิ่นเอาอ่าเอาเนื้อออกไปเพิ่นว่ามื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดหยังให้เจ้ากินดีน้อ กินอันนี้บ่เฒ่ากินอันนี้บ่เฒ่าซั้น ความมันร้อนแพก็เลยว่าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเถาะถามอยู่นั่นล่ะแพว่า เครียด <laughs> น้อยใจ <laughs> น้อยใจ น้อยใจไปล้างถ้วย <laughs> ไปล้างถ้วยจิบ่าบังไปล้างถ้วย ล้างไปล้างมาโอ๊ยหน้ามืด <laughs>
มา
เบกกะเทิงอยากหัวพี่น้องเบกกะเทิงลิตูน
อะไร
<laughs> เบกกะเทิงลิตูน
ไม่หมดแล้วเหรอ
เบกก็คิดว่าโอ้วันพระเด้อ <laughs> วันพระเด้อเนาะเพิ่นว่า
โอ้ย
เพิ่นมาถามเพิ่นนะ อัน ความเพิ่นอยากเอาใจเมียความเพิ่นอยากอยากอยากเอ่อให้เมียได้กินข้าวยามมื้อแลง เขา เพิ่นก็ถามดีๆแล้วว่า ข้อยสิเฮ็ดอัน อันเนี้ยถือเนื้อออกไปก้อนหนึ่งข้อยสิผัดกะเพราหรือว่าข้อยสิเอ่อเฮ็ดหยังให้เจ้ากินดีวะหรือว่าสิผัดหน่อไม้ส้มเพิ่นว่า
ไปหาแม่
เพิ่นก็ หลังร้อนๆล้างขวดนมมามาเพิ่นก็ว่า
F E O
สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเถิดมาถามอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า
O N แม่
หือ
ลูกกดหมดเลยกลับสองหน้ากด
อืมห้องแล้ว
กดลงหมดเลย แน่นอนขนาดว่า
เรียนได้เบิดเดี๋ยวนี้ท่อง เอ บี ซี เด้ยามมื้อเช้า
เออ
ฮอด
A B C
ฮอด F แล้ว
มา หาแม่หาแม่กินกินมาแมมไหม A G อะไรอีก อันนี้อะไร โอ A อันนี้อะไร อันนี้อะไร
กับข้าวถ้าเหลืออย่าเอาทิ้งเด้อพี่น้อง
E A B
ยุคนี้ต้องประหยัด
F อูออก F ตัวนั่นคือบอกสำเนียงไงใช่ปะ กูเลยจี
เอฟ จี
I I love you ถูกต้อง E E A A F
แน่ๆ
G
บ่แม่นว่าญ้องลูกเจ้าของเด้พี่น้อง
O
ฉลาดอยู่ลำดับหนึ่ง
มามา มามาขับรถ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 ไปแม่
แค่อยากให้ พี่น้องเคยผู้ใดเคยเห็นน่ะ
ขับรถ
น้องจัดมินบ่
วืน
ใน TikTok แหม เก่งขนาดสองขวบกว่าหนึ่ง
วืนวืนวืน วืนวืนไปโชว์ตัวก่อนไปโอ้โอ้โอ้
ท่องได้เบิด
ร้อน ไป ไปไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตะหน่อยก็กินต่อ
บ่แม่น
ตะหน่อยกินเด็กเนี่ยจังหน่อย ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจผู้ใดอยากได้ปลาส้มเนี่ยแดดเดียวหมูแดดเดียวแหนมไส้กรอกก็สามารถช่วยอุดหนุน
จ้ะ สั่งได้จ้ะ
เนาะอืม
มื้ออื่นแพรส่งของ
ครับ
แต่ว่ามื้ออื่นเฮ็ดปลาอ่าส้มทอดพร้อม
อืม
ให้พี่น้องเรา
ครับไปก่อน
สวัสดีจ้า